วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับใบชาไปพร้อมๆกันนะคะ ชาที่เห็นตรงหน้ามาจากซองนี้ค่ะ ลักษณะใบแบบนี้คือเป็นใบเปียกผ่านการชงมาแล้ว ขณะเดียวกันเราลองมาดูใบชาอูหลงไต้หวันนะคะว่าใบที่ยังไม่ผ่านการชงหน้าตาจะเป็นอย่างไร เราสังเกตใบชาไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีการดูใบชาข้อแรกค่ะ ให้ดูตั้งแต่ใบแห้งนะคะ ตอนเปิดถุงเราจะสังเกตหลายข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งข้อสำคัญนั่นคือเรื่องของคุณภาพใบ สี กลิ่นตั้งแต่ตอนเปิดถุงและมาเทียบกับกลิ่น เมื่อมีการนำมาชงเรียบร้อยผ่านน้ำร้อนหรือว่าโคลบรูก็ตามค่ะ นี่เป็นลักษณะของใบสองประเภทที่เราจะมาเทียบกันให้ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ ด้านซ้ายใบแห้ง เป็น ball roll เป็นเทคนิคของไต้หวันนะคะ ถ้าชาอูหลงจากไต้หวันจะเป็น ball roll เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าเห็นลักษณะใบที่ไม่เป็น ball roll แบบนี้ แต่เคลมว่าเป็นอูหลง มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นอูหลงที่มาจากประเทศอื่น เช่นประเทศจีน เป็นต้นนะคะ เขาเรียกเป็น strip อูหลงนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นๆ ขณะเดียวกัน ball roll อูหลงค่ะ เราสังเกตข้อต่อมานะคะ สิ่งสำคัญเมื่อเปิดถุงเราจะต้องสังเกตความไล่เลี่ยของใบค่ะ ใบจะต้องม้วนกลมสวยงามแน่นๆแบบนี้ และมีขนาดไล่เลี่ยกัน หมายความว่าอะไร ชัดมากๆค่ะ ความหมายก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นลักษณะของใบที่มีขนาดต่างกันมากๆ สันนิษฐานได้หนึ่งข้อสำคัญนะคะ นั่นก็คืออาจจะใช้เครื่องเก็บค่ะ เพราะเครื่องจะไม่มีความแม่นยำเท่ากับมือของมนุษย์ที่สามารถสังเกต และเลือกสรรเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในการผลิตชาแต่ละล็อต ขณะเดียวกันข้อที่สองสันนิษฐานได้ค่ะว่า ตัวชาตัวนี้อาจจะได้รับการเบลนด์ แปลว่าอะไร แปลว่า หากผู้ขายตัวชาตัวนี้แจ้งว่าเป็นชาไต้หวัน มีโอกาสเป็นได้สูเป็นไปได้สูงนะคะที่ ถ้าราคาโอ้โหถูกจังเลยกว่าร้านอื่นๆมากๆ โอ้ยรสชาติไม่เหมือนร้านอื่นเลย ไม่เหมือน เป็นไปได้สองทางคือดีกว่ามากๆหรือ ดีมากในการชงครั้งแรกแต่ไม่ใช่ครั้งต่อๆไป และความซับซ้อนน้อยเหลือเกิน แน่นอนค่ะ เป็นไปได้ว่าจะมีการผสมใบชาจากชาชาติอื่นลงไปเช่นเวียดนาม เช่นศรีลังกา เป็นต้นนะคะ ลักษณะใบแบบนี้คือสวยมากนะคะ ลักษณะการโรลที่แน่นแบบนี้ทำให้ในการชงหนึ่งครั้ง เราใช้ชาแค่ไม่กี่ใบเท่านั้นค่ะ เราขยับมาฝั่งนี้ไหมคะ เราลองมาดูตัวใบชาที่ผ่านการชงเรียบร้อยแล้ว ขยายใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ ชาด้านหน้าที่เห็นด้านขวานะคะ จะเป็นชาที่มีน้ำหนักแค่ ห้า กรัมเท่านั้นนะคะ ห้า กรัม ห้า กรัมนี้เราจะใช้น้ำในการชงตามอัตราส่วนที่เป็นแบบไต้หวันดั้งเดิม หากเป็นใบชาไต้หวันแท้ และอยากชงแบบไต้หวันดั้งเดิม เราจะใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อหกสิบ ปรับจากนี้ได้ไหม ได้ค่ะ ในโลกของชา ในโลกของเครื่องดื่ม ไม่มีอะไรผิด เช่นเดียวกับอาหาร เราชอบ เราทานแล้วเรามีความสุข ถือว่าถูกต้องทั้งหมดนะคะ เราลองมาดูใบชาตัวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะทุกท่านคะ ใบชาตัวนี้เราสังเกตความเงาของใบ ความมันของใบ สวยจังเลยค่ะ ความสม่ำเสมอของใบด้วยเช่นเดียวกัน และนี่คือยอดชานะคะ เราสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งหมดที่ท่านเห็นด้านหน้าเป็นยอดชาทั้งสิ้นนะคะ ดูความสวยของใบ ดูสี สีที่ท่านเห็น นี่เป็นสีของใบแห้ง เราจะเห็นความผสมกันค่ะ แต่โดยมากจะเป็นผสมกันหมายความว่าผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างหรือไม่ ยิ่งใบเข้ม แปลว่าผ่านอะไรมามาก ยิ่งใบอ่อน แปลว่าผ่านอะไรมาน้อย ใบอ่อนหมายถึงสีอ่อนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นใบอ่อนหมดเลย เป็นยอดชาหมดเลย เพียงแต่ว่าผ่านอะไรมามากหรือน้อยเท่านั้นเอง ถามว่าตัวนี้ถือว่าเข้มไหม บอกเลยว่าอ่อนนะคะ อ่อนมากๆ สีนะคะ สีอ่อนมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นสังเกตไปพร้อมๆกัน ถ้าสีอ่อนลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสวยขนาดนี้เนี่ย ใบชาไม่ได้ถูกปุ้ยปุ้ยยำ ไม่ได้ถูกการบีบอัดแบบน่ากลัว แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตัวใบชาเหล่านี้เนี่ยนะคะ ใบชาเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการเลยค่ะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่จะเร่งการออกซิไดซ์ให้เขาเข้มขึ้น ให้รสชาติเข้มขึ้น โดยปกติที่ไม่ทำเพราะอะไร ไม่ทำเพราะเหตุผลอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าชาจะต้องมีการเทสทุกขั้นตอน อาหารเช่นเดียวกัน เหมือนเราหยิบปลาหมึกมาสักตัว ถ้ามันสดมากๆ มันหวานมากๆโดยตัวเองอยู่แล้ว โดยธรรมชาติเราไม่ต้องปรุงถูกไหมคะ เราไม่ต้องปรุง เพราะอะไร เพราะว่ายิ่งปรุงเราจะไม่ได้รสชาติตามธรรมชาติของเขาเลยสักนิดเดียว น่าเสียดายค่ะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใบชาเหล่านี้ ที่เห็นด้านหน้าไม่ผ่านการพยายาม ไม่ผ่านกระบวนการยากๆ และอยากจะเก็บ character ที่น่ารักที่สุด หอมหวานอร่อย ของชาตัวนี้ไปให้นานที่สุด นั่นก็คือการปล่อยให้เขาเป็นไปตามแบบธรรมชาติ นั่นก็คือ natural process ค่ะ เป็นกระบวนการที่เรียกว่าไม่ผ่านการคั่วแบบปู้ยี่ปู้ยำจนใบคล้ำเป็นสีน้ำตาล ไม่ได้แปลว่าใบที่คั่วคือใบที่ไม่ดีนะคะ แต่ใบที่ไม่คั่วเลยแปลว่ามาแค่ไหนแค่นั้น ดั้งเดิมเป็นอย่างไรดีมากอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดมกลิ่นพร้อมๆกันค่ะ จินซวนอูหลงค่ะ จะมีความอูมามิแบบนมมาเสริมตามหลังความสดใสของใบ ใบชาตัวนี้สดใส แต่ไม่โฉงฉางนะคะ สดใสในลักษณะที่ยิ่งเราดมกลิ่นก่อนเนี่ย มันจะรู้สึกถึงความ fresh แต่ไม่เขียว ความ ความ fresh แต่ไม่เขียว มันเหมือนเราดื่ม ดื่มนมที่เป็นนมแอปเปิล นมผลไม้ เพราะว่าจินซวนคือ ที อาร์ อี เอส หมายเลข สิบสอง นะคะ อูหลงหมายเลข สิบสอง นะคะ ในใบโครงสร้างนะคะ ของเขาเนี่ย natural compound ของเขาเนี่ยมันคือการเกิดจากการมีแลคโตสนะคะ ที่เป็นแลคโตสในธรรมชาติ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในนมจึงเกิดความอูมามิคล้ายนมแบบนั้นหลายคนจึงเรียกตัวนี้ว่า milk อูหลงนั่นเองนะคะ หอมสดใสสดใสสด